อุ๊ย พลอยเฌอมาลย์ถูกจับตา พักหลังๆอยู่กับหนุ่มคนนี้บ่อยจัง จับสังเกตกิ๊กกักกันหรือเปล่า ทำเอาบรรดาขาเผือกนั่งไม่ติดเก้าอี้กันอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า สมมตินะ สมมติ กูบอกว่าสมมติไง สมมตินางเอกหน้ามั่น เขากิ๊กกักกับนักร้องแรปเปอร์ พวกมึงติดไหม แต่กูติดนะ กูรักของกู นั้นผัวกู ฮีอุตส่าห์โสดมาเกือบครึ่งปี เขาต้องเป็นของกูเต้าอัน กูมั่นใจ แค่เพื่อนกับพ่อ เพราะนางเอกเพื่อนเยอะ ล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ได้ถูกจับตาเรื่องความรักกับคลอดีนอาทิตยา ว่ายังรักกันดีอยู่หรือไม่ เพราะหลังจากพลอยเดินทางกลับมาจากอินเดีย เธอได้มีการโพสต์ข้อความปริศนาว่า ใครทำร้ายคุณ ความคาดหวังของฉันเอง ซึ่งในเวลาต่อมาพลอย ถูกจับตาอีกครั้งว่าทำไมพักนี้สนิทกับโต้ง ซึ่งคู่นี้สนิทกันอยู่แล้ว แต่พักหลังสนิทกันกว่าเดิม โต้งจะไปงานปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนพลอยอยู่บ่อยๆ ส่วนใน ไอ จี ของคลอดีน ถูกตั้งเป็นส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พอมีประเด็นนี้ออกมา ก็ตั้งเป็นส่วนตัว แต่พลอยยังติดตาม ไอ จี คลอดีนอยู่ แต่ที่แฟนคลับสงสัย คือพลอยต้องไปเที่ยวด้วยกันบ่อย และแท็กสตอรี่หากันบ่อยๆ เอาเป็นว่างานนี้จะยังไง ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองค่ะ